สวัสดีชาว AIS ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าผู้บริหาร AIS อยู่แถวไหนครับ ผู้บริหาร อยู่ตรงกลางสวัสดีครับ ว่างๆเอา iPhone 5 ปามาทางนี้ที อยากได้ อะไรครับ ขอมือหน่อย ผมให้มือนี้แล้วจะเอามือไหนใช้ จริงๆแล้วปีใหม่กลับมาก็ หลังจากหยุดยาวนานนะครับอาการขี้เกียจมันก็มีใครขี้เกียจบ้างครับ ลาออกไปเลย อย่าว่าแต่คุณขี้เกียจเลยผมก็ขี้เกียจกลับดีกว่าเว้ย จริงๆวันนี้เขาบอกให้มาร้องเพลงเดียวนี่แถมให้10 กว่าเพลงเลยนะเนี่ย ปีใหม่วันนี้มาจากทุกภาคทั่วประเทศเลยหรือเปล่าครับ อีสานกูเบอร์ ใต้ดูเบอร์ ภาคกลางดูเบอร์ และภาคที่มีประชากรหน้าตาดีสุดภาคเหนือเดอเบอร์ ทำไมพี่คนนี้อยู่ทุกภาคเลย นะฮะปีใหม่เอ๊ะผมเช็ดหน้าหน่อยเหงื่อแตกเหลือเกิน โอ้โหนี่ผ้าเช็ดหน้าหรือผ้าเช็ดตัวเนี่ย โทษทีมันไปไม่ถึงนะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งที่ดีๆอย่างผมบี้ก็ถือเป็นสิ่งที่ดีๆเพราะผมหน้าตาดีนะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งใหม่ๆนะครับ ถ้าทำงาน AIS มานานเบื่อก็ย้ายที่ทำงานได้นะ ผมล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวปีหน้าเขาไม่จ้าง นะฮะถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนกันมานานแล้วเบื่อก็เปลี่ยนแฟนใหม่กันไปเลย หรือว่าถ้าเกิดใครฟังเพลงบี้ The Star บ่อยๆแล้วเบื่อเนี่ย ผมก็ไม่ไปไหนหรอก ผมจะอยู่ตรงนี้ เป็นคนเดิมของ เธอ ใคร คือคนนั้น คนสำคัญที่เธอห่างไป มันไม่เท่าเสียเธอเขา ก็เพราะเขาคนนั้นคือตัวฉันในวันเก่าคนที่เธอเคยให้ความรักไปหมดใจ อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร ที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้ เพลงเพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เมื่อเธอไม่สนใจอีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว โอ้ ฉัน อยากกอดเธอ อยากสัมผัส อยากได้รักเธออีกครั้ง จูบที่ฝังในใจเธอ ยังอยู่เสมอในใจฉัน ความทรมานที่เสียเธอไปเขา มันไม่เท่าเสียเธอให้เขา เพราะเขาคนนั้นคือตัวฉันในวันเก่าฉันอยากเป็นเขาเป็นคนนั้นอีกได้ไหม อยากกลับไปเป็นคนเดิมของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร ที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้เพลงเพลงนั้นที่ฉันเคยร้องให้เธอ เหมือนเธอไม่สนใจอีกแล้วไม่เหลืออีกแล้ว ก็ถ้าเธอลองมองด้วยหัวใจ เธอจะเห็นจะรู้ว่า คนคนเดิมยังรักเธอทุกเวลาก็แค่มองผ่านตาอาจไม่รู้ เธอไม่รู้ อยากกลับไปเป็นคนเดิม ของเธอ คนที่เธอเคยรักในวันนั้นมีอะไร ที่เขาเคยทำแล้วฉันวันนี้ทำไม่ได้ บอกได้ไหม ให้เธอยังไง เธอกลับมา
เพลงคนเดิมของเธอนะครับ ดูมือครับ
ใครไม่ได้ดูขอดูมือครับ ออกไปจากตรงนี้ ล้อเล่นนะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เอาเป็น AIS กันใช่ไหมล่ะ ดอกจัน123รหัส0003แล้วกดโทรออก